น้องเหมียวดำว่าไงเหมียวดำ นี่เล็กของคุณป้าเล็กของแม่มาได้ลูก เล็กของแม่มาได้โอ้จะชอบแขน น้องเหมียวดำ อันนี้ก็มีคนมาเอาหาเปลี่ยนมาให้น้องนะคะกินใหญ่เลย มันจะเป็นป้าคนนั้นนี่ที่มาดูในน้องแมว แล้วหนูอะไรคะ หนูอะไรลูก หนูดีเนาะหนูไม่ค่อยดุเหมือนป้ามูโร่เลยอ่ะ ป้ามูโร่คุ้มขู่เนี่ยขู่แต่เช้าเลย ดีไหมน้องดำ น้องดำไม่ดุไม่เหมือนน้องบุญหลงอ่ะบุญหลงดุ ดู <laughs> นี่คือค่าอะไรของหนูเนี่ย อันนี้มันคือค่าอะไรคะหนูครับ โอ้ยค่าซุปเปอร์แมน ซุปเปอร์แมน ซุปเปอร์แมน ดูค่าคิดสปายที่สุดดูดิคะเห็นไหมคะไอซีโอ้ย แม่ลูบลูบนี่ แม่ลูบลูบนี่ลูบลูบน้องดำเนี่ย น้องดำ น้องดำกับ ข้าน้องที่สปายที่สุด เงี้ยวอะไรมาเนี่ยมา เรามีหนึ่งไหม อันนี้ก็คือกินเสร็จแล้วก็แก่งตัวใหญ่เลย แต่งตัวเสริมสวย แต่คนนี้ครับคนนี้ยังกินอยู่เลยครับ ยังไงลูก หนูจะเอาอะไรคะหนูเอาอะไรคะ น้องมีหน่อยเอาอะไรคะลูก มีเอาอะไรลูก มีหนึ่งเอาอะไรคะ มีหนึ่ง อันนั้นน้องเปิดนี่น้องเปิดอยู่ตัวนี้ สวัสดีค่ะพี่ อะไรคะ นี่ครับมีหนึ่งเก่งตัวอยู่นะคะ คือน้องดำ น้องดำเงี้ยวอะไรลูกเงี้ยวอะไรนี่ครับ เงี้ยวอะไรคะเงี้ยวอะไรคะลูก เงี้ยวอะไร เงี้ยวอะไร นี่อะไรคะสวยๆค่ะแม่นี่ แม่มาหาหนูหน่อยค่ะไม่ค่อยได้เจอเลยเนาะ ใช่ไหม ให้น้องเหมยเหมย น้องเหมยจะสีอ่อนนะคะน้องเปิดสีเข้มจ้าดุจ้าโอ้ร้องทำไมดุ ร้องทำไมมาดุอ้อแม่น้อง อ้อแม่น้อง อ๋อล้อเอาไม่นะคะ อืม อืม เอ๊ะเอ๊ะเอาอะไร น้องเปิดเอาอะไร นั่นไงคะ นั่นไงลูก อืม นี่น้องเปิดนี่ B1 B2 อยู่ตรงนี้นะคะอยู่กับรถมอเตอร์ไซค์ และน้องดาวแบทแมน อืม ครับมองนั่นไงคะ ต้องเดินมาหน่อย นั่นไงคะ